ขอโทษที่ห่างหายกันไปนานนะครับทุกคน วันนี้ผมมาเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft Mod มาสไรเดอร์ เกิน หนึ่งร้อย วัน และเรื่องนี้ความรู้ผมเต็มเปี่ยมแบบเต็มที่ไปเลย ใช่มันจะมีพวกอะไรอยู่มากมาย ถ้าขุดไปโดยไม่มีชุดมาสไรเดอร์แล้วก็สภาพก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ อ๋อแล้วมันก็จะมีที่ฟาร์ม monster มาให้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น อันนี้เป็น buster ของ X และอันนี้ก็เป็น Scratch ของบิวเราสามารถได้ของจากการฟาร์มด้วยแหละครับทุกคน ลืมบอกไปในเกมนี้มันจะมี dungeon อยู่ด้วย ผมขอยกตัวอย่างเช่นของไก่โบละกันนะครับผม และในการเอาชีวิตรอดครั้งนี้จะเป็นยังไง ไปรับชมกันได้เลย เข้าเกมมา อย่างแรกเลยคือการใส่ชื่อลงไป หลังจากนั้นก็ทำการเลือกโหมด แต่ hardcore อาจจะไม่ถึงหนึ่งร้อยวันเนี่ยสิ งั้นผมขออนุญาตเอาแค่โหมดปกติพอละกันนะครับผม โอเค และผมก็เกิดมาที่ป่าดงดิบ อ่า ขออนุญาตใช้โหมด hard นะครับผมนะ แล้วก็ทำการล็อกไว้ด้วย โอเคครับผม คือมันจะยากขึ้นนั่นแหละ โดนลุมกระทืบแน่นอน อ๋อและฉากนี้เนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าไอเชี่ยนี่ทำอะไรอยู่ คือผมกำลังถ่ายภาพแคปหน้าจออยู่ แล้วมันก็ว่างพอดีเลยกระโดดเล่นซะหน่อย เปิดมาในวันที่ศูนย์ ก็ต้องตัดไม้ซึ่งมันเป็นพื้นฐานของการดำรงชีวิตในเกม Minecraft ถ้าในชีวิตจริงเนี่ยคงมือหักมือหยิกมืองอกันไปสักทางหนึ่งแล้วนั่นแหละนา และด้วยเหตุผลส่วนตัวของผม ผมนั้นไม่ค่อยชอบอ่าทำอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ ก็เดินไปทั่วๆ เดินไปมั่วๆ เพื่อหาทำอะไรดีๆ แล้วก็ต้องว่ายน้ำไปอีก แต่ว่าเวอร์ชันที่เก่านั้น มันนั้นก็ไม่สามารถว่ายน้ำได้ ผมนั้นก็ต้องเดินลุยน้ำไป ความในใจของผมคือขี้เกียจว่าย ดีงามครับ ผมเจอหมู งั้นก็ขอครับตกครับหน่อยละกันนะ craft stick ด้วย แล้วก็เดินไปตั้งเอาไว้ ครับที่ขุดกับขวานมา แล้วก็ฆ่าไอ้เจ้าหมูไอ้นั่นซะ จงเป็นอาหารให้ข้าซะไอ้เจ้าหมูน้อยเอ้ย แล้วก็ทุบไปด้วย ตัดไม้ต่อเพราะว่าผมจะเอาไปปลูกโกโก้ ซึ่งไม้นั้นก็เหลือนิดเดียวแล้วก็เลยทำการตัดมาด้วย เอาไว้ใช้งานด้วยนั่นแหละนะ ได้เวลาออกจากป่านี้กันแล้วล่ะครับผม ซึ่งผมก็รอมานานมากนะครับผม แล้วก็ว่ายน้ำไป ตัดอ้อยไปด้วยงั้นฉันจะปล่อยพวกแกไปก่อนละกันนะไอ้เจ้างัวน้อย แล้วผมก็ทำการวิ่งไป แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆ จนเจอกับหลุมยังไงก็ดี ผมก็เลยทำการขุดหินมา และผมก็ได้หินพอสมควรแล้วก็เลยเดินไปต่อ แน่นอน การเดินทางต้องมีอาหาร ขอบคุณนะ เจ้าสัตว์น้อยทุกตัวอ้อผมเดินกลับไปฆ่าเจ้าพวกงัวด้วยล่ะ และในขณะที่ผมทำการฆ่าอยู่นั่นเองขวานนั้นก็ได้พังลงไป ผมก็เลยทำการใช้มือแทนเยี่ยมจริงๆโอเคเราพักเรื่องนี้กันก่อนดีกว่าเราไปเดินกันต่อดีกว่าแต่ว่าผมคิดว่ามันธรรมดาไปก็ขอทำการวิ่งละกันตอนนี้ก็ยังเดินทางอยู่นะทุกคนเพื่อหา เมืองพูดไปทันขาดคำก็เจอเหมืองเลยกระโดดลงไปเช็ควางไปครับเตาเผาไปวางเตาเผาไปแล้วผมก็เผาไม้เพื่อหวังจะเอาถ่านซึ่งมันมืดมากเลยได้ละงั้นก็ขอครับที่ขุดหินก่อนละกันนะ craft ดาบหินไปด้วยเลยปิดท้ายด้วยการ craft torch ลงไปสำรวจเหมืองกันเลยเจอแร่คาบุโตกขุดทางลงเจอแร่ดีเคทและแร่เหล็กอันนี้เป็นข้อมูลเสริมแร่มาสไรเดอร์นั้นต้องใช้ที่ขุดเหล็กขึ้นไปถึงจะสามารถขุดได้นะครับผม ในระหว่างที่ขุดอยู่นั่นเอง ผมก็ตกลงไปและก็เจอเหมืองทำทางแป๊บหนึ่งงั้นขอขึ้นไปก่อนละกันทำทางเพื่อความสะดวกด้วย แล้วก็เผาออกมาข้างนอกตัดไม้ทำลายป่า เวแล้วไงถ่านไม่พอขอเผาเอาถ่านก่อนละกันขุดเพื่อเพิ่มอาณาเขต สวยเหล็กจะได้ละได้สักทีหลังจากนั้นก็ craft ที่ขุดเหล็กแล้วก็ craft โล่ต่อเพื่อที่จะมีการต่อสู้กันมืดพอดีขอเอาเนื้อที่ปิ้งออกมาก่อนละกันกินซะหน่อย อ่าขอเช็คแป๊บลงไปต่อแล้วก็ขุดแร่คาบุโตก แค่ก้อนเดียวต่อด้วยของดีเคดังไงก็เยอะกว่าของคาบุโตกแน่นอนต่อมาก็ของเรียวคิกไหนๆก็ไหนๆละ ลงไปเลยละกัน เจอแร่เยอะอยู่ ผลสุดท้ายคือตันเลยทำการขุดแร่ที่จะสามารถขุดได้ ก็ตามภาพกระเป๋านั้นเต็มซะก่อนก็เลยขึ้นไปข้างบนวางหีบใส่ของไปคราฟหีบเพิ่มวางไปเฮ้ยเฮ้ยทุบออกวางใหม่ซึ่งหีบนี้ก็ใส่ของทั่วไปทำการลงไปต่อขุดแร่ของอเมซอนต่อด้วยของไดรและของฮิบิกิแล้วก็เดินขึ้นมาเช้าพอดี พร้อมกับพูดว่าวันที่หนึ่งแล้วว้ายก็ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าการผ่านวันที่ศูนย์มาได้อย่างปลอดภัยแล้วล่ะครับผมหลังจากนั้นก็มาทำการเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อยแล้วก็ลงไปอีกขุดแร่ที่เหลืออยู่มาให้หมดขอเดินออกมาก่อนละกันขึ้นไปข้างบนเก็บของ ตามด้วยการตัดไม้ ปลูกคืนด้วยเผาเอาถ่านลงไปต่อแล้วก็ขุดลงไปโดยจะขุดเป็นขั้นบันไดเพราะง่ายดีและก็อาจจะเจอเหมืองด้วย และผมก็เดินออกมาเพราะว่าไม่มีทอชเลยออกมาเดินเล่นข้างนอกซะหน่อยเก็บต้นมาด้วยทำการปลูกคืน กลับมาได้ถ่านละก็ทำการคราฟไปลงไปต่อ ขอกินก่อนละกัน จัดไปแบบยาวๆ เจอแร่ของมาเดอร์คูกะก็ขุดมา ตามด้วยของโฟเต้แล้วก็ขุดมา แล้วก็ขุดลงไปต่อ เจอของดีเคอีกละ แต่ว่าก็เจอของวิสาดด้วย สวยเจอเลขดีงาม ขุดลงไปต่อที่ขุดพัง เลยต้องกลับขึ้นมาเก็บของซะด้วยเลย เต็มตะละโอเคมืดพอดีคราฟหีบอีกอัน ตามด้วยที่ขุดหิน และที่ขุดเหล็กต่อ ลงไปต่อขุดยาวๆไปซึ่งมันก็โคตรยาวๆจริงนั่นแหละครับท่านผู้ชมทั้งหลายแหละอ่าและตอนนี้ผมก็คุมมาถึงชั้น bedrock แล้วนะครับผมนี่คือหลักฐานนั่นเอง
อ่าทุกคนครับผมขุดมาถึงชั้น bedrock แล้วอ่ะ อืม
และก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางกันซะหน่อยเลยทำการขึ้นไปโอเคทางนี้แหละได้อยู่ผมนั้นก็ขุดเป็นทางตรงขุดจนแบตเตอรี่หมดละ และผมก็เจอแร่โอ๊ตครับของเต็มโชคไม่เข้าข้างเลยหวังจะเจอถ่านสักก้อนก็ยังไม่ให้ผมเลยผมก็เลยทำการขึ้นไปข้างบนมันช่างน่าเศร้าใจจริงๆวันสองแล้วครับผมงั้นผมขอยาวไปเป็นวันที่สองถึงสามเลยละกันนะครับผมก็ต้องมาเก็บของตามระเบียบต่อครับเพราะว่าเราจะได้เคลียร์ของแล้วก็ไปขุดกันต่ออย่างต่อเนื่องแบบดุเดือดเลือดพร่านแล้วก็ทำการลงไปต่อขุดต่อเลยละกัน เวลาอันเนิ่นนานได้ผ่านไปในที่สุดผมก็ได้เจอถ่านสักที คือมันหายากมากหรือผมโง่กันแน่นะเนี่ยเจอถ่านแล้วครับทุกคน หามาตั้งนานเพิ่งมาเจอเวยเลยและหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการละเลงการขุดถ่านอย่างบ้าคลั่งและต่อจากนี้ไปผมไม่จำเป็นต้องเปลืองไม้อีกแล้ว น่าจากนะก็ถือเป็นความโชคดีเลยละกันที่ผมสามารถหาถ่านได้เยอะขนาดนี้มันจะเป็นบุญบารมีอันใหญ่ยิ่งเหลือเกินขอบคุณนะครับแถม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 หลังจากนั้นก็เจอลาพีชด้วยมันดีจริงๆเลยเดินออกมา เก็บของตอนนี้อยากทำชุดเกราะละและวัสดุที่พร้อมมากสุดก็คือการทำชุดอเมซอนเลยลงไปขุดต่อ เดินไปก็เจอแบบงงๆก็เลยทำการขุดมาตามระเบียบแล้วก็ขุดมาจนหมดเพื่อให้มั่นใจว่าผมสามารถทำชุดเกราะอเมซอนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ชัวร์และที่เดินออกมาก็ไม่ใช่เหตุผลอะไรเพราะตอนนี้ผมมั่นใจว่าผมสามารถทำชุดเกราะอเมซอนได้เต็มที่แล้วก็เลยทำการวิ่งไม่ก็เดินขึ้นไปข้างบนและฝนก็ตกพอดี craft เลย แต่แป๊บหนึ่งได้ชุดทั้งทีขอจัดกระเป๋าก่อนละกัน และในเวลานี้ก็ได้เวลาอันสมควรในการ craft ชุดเกราะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในช่วงเวลานี้เหล่านั้น ผมทำการ craft เสื้อกางเกง แล้วก็หมวก หลังจากนั้นก็ craft เข็มขัด แต่มันต้องเลือกว่าจะเอาอะไรเนี่ยสิคือปัญหาหลัก และผมก็ทำการสุ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ จึงได้มา และก็เก็บของที่ไม่จำเป็นไว้ พร้อมกันและยังครับทุกคน โอเคนะ แต่ตอนนี้ผมพร้อมละสาม สอง หนึ่งแปลงร่าง
ในที่สุดผมก็แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์อัลฟาใช่ป่ะ ใช่แหละ เป็นไรเดอร์อัลฟาในวันที่ที่ในวันที่สามนะครับผมโอเคนั้นก็อ่าความสามารถก็มี jump boost สอง speed สอง strength แล้วก็ resistance สามนะครับผมนะ
ก็สำหรับ อี พี แรกก็ขอจบไปเป็นเพียงเท่านี้กันก่อนดีกว่าละกันนะครับผม ซึ่งผมสามารถทำการ craft ชุดมาสค์ไรเดอร์ได้หนึ่งอย่างผมก็พอใจแล้วล่ะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนนี้ก็บ๊ายบายครับ see you again และคลิปหน้านั้นจะยาวกว่านี้แน่นอนครับผม โอเคก็ bye ฮะ